เวลาเฮ็ดบุญละเบือบคือกันบุญละเบือบเขาจะร่วมตัวอยู่นี่แหละเขาจะนอนอยู่นี่แหละเนาะอันนี้เป็นอ่าเวลาบวชฮิตบวชโค้กมืนจะบวชอยู่นี่พี่นอ้องขนสนนะ่งเนาะแต่ว่ามีโอ้หน่องเกตเขาเนาะได้มาเพาะอยู่นี่เก็บก้นๆก็กได้ถ่ายอยู่ผลงานดองนะ ทำไมพุ่งมาเห็ดพ uh, no <the> <the> ี่น้องขับชมนี่เห็ดหลังคาเลยนี่คือเฮือนขั้วพี่น้องบนที่กินเห็ดยากพี่น้องปู่ยอดวิวพี่น้องเจ้าของเงินพอดสุดยอดเลยพี่น้องเลยมามีฮั่นมาทำเจลเอาแลกกินตำเจลเห็ดเจลแล้วมาทำแต่บ้านอาหารจากธรรมชาติเออน้ไม่อะไรน้อไม่แหละฮั่ สบายดีสบาย ی, มมดีท่านผู้ชมเนาะใจอยู่ปะอ่าสำหรับอีสำหรับอีพีนี้เนาะทางทีมงานเราได้เดินทางมาหอดอ่ามู่บ้านปลุกพี่น,น้องตรงหันลีนหน่อยหนึ่งในบ้านปลุกของภาษาตะโอยเอาเนาะจะเอินบ้านปลุกพี่น้องแต่ตาเราจะเขียนใส่เมนบ้านปลุกเนาะ,ะนี่เซเมนบ้านปลุกและสำหรับอีพีนี้เนาะทางทีมงานเราจะพาบรรดาพ่อแม่พี่น,น้องเราได้ฮับเบิงฮับสมวิถีชีวิตอ่าการเป็นอยู่ของชาวบ้านสิ่นเก่าสิ่นเคยเลยเนาะว่าจะเป็นยังไง หมู่บ้านพุกนี่ยกาเจ้าใส่ชีวิตแบบใดเนาะแบบดังเดิมดบ่หรือว่าจังใดในกิจกรรมในบ้านนี้อาจจะพาทำสมบังคบับสมกันทำสมเนาะกะไปติดตามนดูกักกนพี่น้องเนาะเป็นอีกอีพีหนึ่งพี่น้องกะไปติดตามดูกันเลยพี่น้องเนามีเป็นมันทวงอะไรอย่างไรสำหรับ,บน,นี่ค,คือ,ค,อคือบ้านหมแก้วนี่ยกัปบปลาดุก<บ>นาองทำสมเป็นอ่าบ่อนที่ว่าจุดใจกลางของหมู่บ้านเนาะที่กราเจ้าจะแก้หิดอ่าแก้หิดแก้คลองแมน เขาจะมาแก่อยู the the ่น er kind of ี่เนาะเวลาขาเจ้ามีขาง่วขาคั้วเนาะลมง่วลรมคั้วเป็นอาฮิตของประเพณีเขาจะท่วงเนาะแมนเขาจะมีจุดใจกลางอยู่นี่เนาะมาผูกง่วผูกคั้ยอยู่นี่แหละมาขาอยู่นี่พี่น้องอันนี้เป็นฮิตรวมของขาเจ้าเนาะแต่ขาเจ้าสร้างอันนี้มันสร้างเท่านึงจะเป็นสี่หปีมาเลยเนาะจนตัวนี้มันเก่าเลยต้องส้างใหม่พี่น้องเวลาฮ็ดบุญละปบือบคือกันบุญละปบืบเขาจะรวมตัวอยู่นี่แหละเขาจะนอนอยู่นี่แหละเนาะอันนี้เป็น เวลาบอกฮิตบวชโคมันจะบวชอยู่นี่พี่น้องกันสมเนานะแต่ว่ามีการเก้ฮิตคงเทอนาเลยเขาจะทีมงานเขาจะอัปเดตให้เบินนะ้งเนาะแต่ตอนนี้ยังบบทันนีกันเกยฮิตโอเปนี่เนาะเพราะว่าเดือนสิบสองหรือว่าเดือน,อห,ออนหนึ่งก็ะจะามักเหนะ็ดเนาะอันนี้คือสาากวนเนาะของบ้านอ่าพุุพี่น้องเมืองตะอวยแพงสารบันเป็นอีกมบ้านหนึ่งแถต้นเผ่าตะอยพี่น้องมีเบงกอหนะอเนาะกระเจ้ามุ่งด้วยใบหญ้าเซยพี่น้อง โคมุบานเนีย่ยคือมุบานที่ว่าอ่าอยู่ตีนผู้กระเมนเนาะขั้นลงไปหันจะเป็นแบบนั้นทัผสมเนาะเป็นบานลังใหญ่แต่บเต้นพี่น้องเอ้ยลายลังเติบเต้นอ่เลยนี่เขาเขาไปเบิ้งลายทางในพี่น้องเนาะมันจะเป็นแบบลายลายทางในเนาะ อี๋ลายทางไหนพี่น้องเห็นบ่อันนี้เหม็นหญ้าเซย์พี่น้องเอ้ยเนาะหญ้าเซยที่กระเจ้าตัดมาจากปูเนาะแล้วมามุงพี่น้องแล้วมามุงนี่เนาะเอาตอกมามัดพี่น้องบริสไทท์ปูเลยใสรตอกเอามัดนี่กระเจ้าจักตอกเลยมามัดพี่น้องมาทำสมนี่บนไหวเครื่องเนาะบนไหวเครื่องบนปูนี่ก็เป็น ไม่สดบระเภทไม่ไม้บุ้งเนาะไม้บุ้งอยู่ป่าขจรวับๆกับปูนี่ในทำสุนนะยำบุญยำงานก็จะมาอยู่นี่แหละผู้เสกผู้ซาวก็อยู่นี่มัดพี่น้องเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยู่นี่มัดพี่น้องเลยอันนี้เป็นสาระวรปะเน้นเน้นสาระควนต่ำเขาต่ำเขาทำสุนเนาะเด็ด อ่าใจชีวิตยังแบบดังเดิมยังเนี้ยเนอะเพราะอ่าบ่ได้ใส่ฮุงซีเขาไปเนอะอ่ใส่แบบตั้มเอาเนอะแบ โอ้น้องเกดพน่ะได้มาพาะอยู่นี่ขิดก้นๆกับอะไรทายอยู่พนักงานดองอันนี้จะได้พาะอยู่เพื่อนพนนีอีกนี่มาเรียนเลยนะสุดก๊อกเนี่ยทำแป้นขันไงกอดแบบที่แบบเฮียวัดมาเข้าใจมาลักเลยแหละมอ้มเลยมาได้ก็ได้

มาละยังเหียนเหรอเหียนบ่ฮะเยังเหียนห้องใดจะเหียนป๊อห้าโอ้เหียนอยู่อันนี้นี่บ่สหงเหียนตัวนี้นี่บ่แม่นบ่โอ้อยู่นี่นี่เอ่อปีนานี่เขาไปในเมืองเนาะคนนี้ก็เหียนกันบ่สคนนี้นี่เหียนโอ้ยังน้อยเนาะบัดบัดจบมาใหญ่มาเลยสิเป็นยังบ่จะยังเป็นยังเป็นกรรมกรบ่ ฮะเฮ็ดอาชีบยังเป็นแฟนหรือเป็นหมอเป็นครูสอนบ่ฮะหมอมวยเอาไปขายบ่เนี่ยคขายให้เบียดบ่แม่นบ่โอ้เอาไปไสมันบ่เนี่ยเอาไปไสบ่เราไปขายโอ้เอาลิ๊กเอาลิ๊กมาข้างอยู่บ่ลิ๊กลิ๊กมูลิ๊กมันบ่โอ้เอามูมาข้างอยู่นี่พี่น้องข้างไปเนี่ยจะพูดหนึ่ง สมอาาอยู่สวยดีได้นี่ไฟไฟอันันโซลาเซลล์นี่บ่โอ้บ่ได้ใส่ไฟฟ้าใหญ่เนาะเออใส่อ่าไฟแสงอาทิตย์พี่น้องเนาะก็คือเก็บแสงั่นแหละโซลาเซลล์อ่า สบายดีไอ sí. โอ้ตูเนาะผักพรเนาะผักพรยำแรงเออหมดไปใส่เมย์เมย์เนาะมาจากเวียดเมย์เมย์พี่น้องโอ้นี่เกบเงินมาตู้พี่เนาะนี่เป็นเฮือนขั้วเด็นี่เนาะแม่นบอกโอ้เฮือนขั้วเนาะฮะ โอ้มันแน่เลยบนปุ่งนาะเออเอาอันนี้เห็ดหลังคาเนาะเอาไม่เห็ดใส่เนาะไม่อ่าไม่ไฟก็ไม่ไฟป่าพี่น้องไม่พุ่งเนาะเอาไม่พุ่งมาเห็ดพี่น้องสะสมเลยเห็ดหลังคาเลยนี่คือคนขั้วพี่น้องบนที่กินเห็ดยากพี่น้องปู่หยุดวิวพี่น้องเบิ่งนี่วิวนี่ป้าอยู่ลุมพุ่น จะเป็นเลาวเขาเนะบนทีว่าเห็นเขาวๆเป็นเลาเขาพี่น้องเนาะเป็นเลาเขาเด้อเนาะอันนี้คือทางเข้ามาของยาเน,นนี่เนะาะขัอไอรีพี่น้องเอ้ยอยู่สวยงามเลย โอ้นี่ใส่ผ้าบัดเนาะมันหัวแบบนี้โอ้เอาผ้าบัดใส่เนาะ n h าเสยได้มุ่งนี่เนาะโอ้ n h าเสยพี่เนาะสี่ซีปีนี่แล้วโอ้ทนทานเติบได้นี่นเลยนี่หมอซีปีที่มันใส่พี่น้องเลยโอ้ทนทานเติบพี่น้องเอ่อเอาเอาันนี้ใส่เป็นมุ่งเป็นลงังคาเนาะ ngàm đi mà sát hồ phu phía nông à, sụp nông Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ ทุดเลยพี่น้องหมู่บ้านปรุกเนาะบ้านปรุกเมืองตะโวยแพงสารวันอ่าของส่วนเผ่าตะโวยพี่น้องก็อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะเถอะเป็นหมู่บ้นานเถอะสวยงามบุญนั้นก็แมนเนผู้เนาะขึ้นผู้อยู่บุนั้นนะบุญภาคบ้านบุญนั้นภาคบ้านบุญนี้ก็จะขึ้นผู้พี่น้องเขาจะอยู่ในอ่าหุบเขาก็แมเนเนาะนี่พี่น้องอีกหลังหนึ่งเนาะอยู่ทงสุดนี่ อยู่ทั้งสุดหมู่บ้านพองน่อีกหลังนึง บายดีโอ้อกพรเนาะอกพรมาแต่เวียกแต่งานเฮ็ดยังนี่เฮ็ดกําลังเฮ็ดกินบ่นี่กินข้าวแลงแล้วบ่ฮะท่านได้กินยังบ่ท่านกินเออโอ้ได้ยังได้กินม่านี่่แจวแกินตแจว เจ้าแล้วไม่ทำอะไรแต่บ้านหาจากธรรมชาติเออน้ตไม่อะไรน้ตไม่เลยอาหารธรรมชาติฮักเอาอยู่ป่าคนละกไม่ไม่กินเตระเบิดอันดอนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจ้าบ่นี่เพื่อนเนาะโอ้นี่ลูกจ้าบ่นโอเมนลูกคนนี้เนาะเออเจ้ามีลูกจักคนหรือเจ้าสองสองโอ้สองคนถูกถูกอิลีเออเนาบผสมเนาะลูกสองคนผสมเนาะ เป็นบัทุกมันบ่อ้บันทุกทุกเนาะบันทุกบันทุกโอ้ทุกไงเป็นทุกยากเนาะทุกงคิดนี้เขาเจ้าบุงด้วยอยากเลยทุกทุกลังคาเลยพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นฟืนพี่น้องนะฟืนดังไฟอย่างนี้เนาะประมาณนี้นะคันสม เลยพี่น้องคักไรบานนี่พี่น้องเนาะอ,อ,อยู่ขุนปัตตมเนาะทางนี้เป็นสูงพี่น้องคักลายบานนี้ oph. พี่น,น้องเอ้ยเนาะคักลายบานนี่เนาะ

โอ้ยหลังนี่เศร้าอยู่เลยพี่อน้นาหาจะคล้องคนไปอยู่ส่วนพี่น้อาเลยมีคนอยู่เลยเนาะสบายดี มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่มีคนอยู่บ่พี่น้องนี่ตธตรมาศาสตร์ทางน,นี้สุดยอดเลยพี่น้องเลยนะ เอาแล้วท่านผู้ชมเนาะก็สำหรับอ่าอีพีนี้เนาะก็คือจีประมาณนี้เนาะกับบุ้มยังรายพี่น้องอันนี้คือหมู่บ้านเมืองตัวไอ้แฝงสารววน์เนาะที่ว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านเป็นลายๆอาจจะเห็นเนาะและบ้านนี้เป็นบ้านที่ว่าตั้งอยู่อยู่กลางหุบเขาก็แม่มเนาะกับเบื้องนั่นก็จะเป็นผู้เนาะและเบื้องนี้จะเป็นผู้พี่น้องก็จะอยู่ในเบื้องกลางๆนี้เนาะแต่ประมาณนี้เนาะแล้วก็ก่อนที่จบคลิปนี้เนาะ บรรดาไอทีทุกท่านก็อย่าลืมสนับสนุนทางทีมงานเราก็คือการนะกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจทางทีมงานวิธีเาวิธีสมพลล้าใต้เอาให้คลิปต่อไปทำสมเนาะกาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าคำว่าสบายดี